วันนี้เป็นการประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชาสมัยสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่สามประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่สอง รับรองรายงานการประชุม เนื่องจากรายงานการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งถึงสามประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อยู่ระหว่างการตรวจรายงานการประชุมจึงขอเลื่อนการรับรองรายงานการประชุมออกไปก่อนนะฮะ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่สามกระทู้ถามไม่มีนะครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่สี่เรื่องที่เสนอใหม่ สี่จุดสองจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง เรื่องเสนอเพื่อทราบไม่มี เอ่อ สี่จุดสอง เรื่องเสนอเพื่อพิจารณา สี่จุดสองจุดหนึ่ง ญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ แผนงานเคหะและชุมชน งานกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิและสิ่งปฏิกูล งบลงทุนหมวดค่าครุภัณฑ์ ประเภทครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่ง และครุภัณฑ์ก่อสร้าง ผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้เสนอเชิญครับ เชิญครับรองประภัส
ข้าพเจ้าขอเสนอญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ หลักการขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท ไปตั้งจ่ายรายการใหม่ในงบลงทุนหมวดค่าครุภัณฑ์เพื่อจ่ายเป็นค่าจัดซื้อครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่ง และครุภัณฑ์ก่อสร้าง โดยมีรายละเอียดดังนี้ โอนตั้งจ่ายรายการใหม่รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท แผนงานเคหะและชุมชน งานกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล งบลงทุน หมวดค่าครุภัณฑ์ ประเภทครุภัณฑ์ยานยนต์ ครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่ง จัดซื้อ รถยนต์สุขาเคลื่อนที่ไม่ได้ตั้งไว้ โอนตั้งจ่ายรายการใหม่จำนวน หกล้านห้าแสนบาท เพื่อจ่ายเป็นค่าจัดซื้อรถยนต์สุขาเคลื่อนที่จำนวนหนึ่งคัน ชนิดหน้าสั้น หกล้อ เครื่องยนต์ดีเซล มีกำลังแรงม้าสูงสุดไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ภายในมีห้องสุขาสำหรับอุจจาระและ จำนวนไม่น้อยกว่า แปด ห้อง มีช่องสำหรับปัสสาวะผู้ชาย พร้อมที่กั้นไม่น้อยกว่า สี่ ช่อง และมีอ่างล้างมือจำนวนไม่น้อยกว่า สอง ชุด มีถังบรรจุน้ำรวมไม่น้อยกว่า สองพัน ลิตร เป็นครุภัณฑ์ที่ไม่มีกำหนดไว้ในบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ของสำนักงบประมาณ แต่มีความจำเป็นต้องจัดซื้อ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการประชาชน หน่วยราชการที่มีความจำเป็นในสถานที่ที่มีข้อจำกัดห้องสุขา ลดความแออัดของการเข้าใช้บริการ ประโยชน์ที่ได้รับประชาชนได้รับความสะดวกลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค จึงขออนุมัติตั้งงบประมาณจัดซื้อตามราคาท้องถิ่น เป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับ ว หนึ่งเก้าแปดเก้า ลงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับ ว หนึ่งศูนย์เก้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทครุภัณฑ์ก่อสร้าง จัดซื้อรถยนต์ กวาดดูดฝุ่น ไม่ได้ตั้งไว้ โอนตั้งรายการใหม่ จำนวน สิบห้า ล้านบาท เพื่อจ่ายเป็นค่าจัดซื้อรถยนต์กวาดดูดฝุ่น จำนวน หนึ่ง คัน ถังบรรจุผงมีไม่น้อยกว่า หก ลูกบาศก์เมตร ชนิด หก ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล มีกำลังแรงม้าไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ติดตั้งแปรงกวาดจำนวนไม่น้อยกว่า สาม ชุด เป็นครุภัณฑ์ที่ไม่มีกำหนดไว้ในบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ของสำนักงบประมาณ แต่มีความจำเป็นต้องจัดซื้อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้รวดเร็ว ลดความเสี่ยงของบุคลากรในการปฏิบัติงานในพื้นที่ จึงขออนุมัติตั้งงบประมาณจัดซื้อตามราคาท้องถิ่น เป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับ ว หนึ่งเก้าแปดเก้า ลงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับ ว หนึ่งศูนย์เก้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอนลดรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท แผนงานบริหารงานทั่วไป งานบริหารทั่วไป งบบุคลากร หมวดเงินเดือน ประเภทเงินเดือนพนักงาน ประเภทเงินเดือนพนักงานที่ตั้งไว้ เก้าล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท คงเหลือก่อนโอน หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ โอนลด แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท คงเหลือหลังโอน แปดแสนสามหมื่นสามร้อยห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ ประเภทเงินเพิ่มต่างๆของพนักงานตั้งไว้ สามแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน สองแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบเก้าบาทหกสิบแปดสตางค์ โอนลด สองแสนสามหมื่น บาท คงเหลือหลังโอน สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบเก้าบาทหกสิบแปดสตางค์ ประเภทเงินประจำตำแหน่งตั้งไว้ สี่แสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดบาทเจ็ดสตางค์ โอนลด หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คงเหลือหลังโอน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบแปดบาทเจ็ดสตางค์ ประเภทเงินค่าตอบแทนพนักงานจ้างตั้งไว้ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท โอนลด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท คงเหลือหลังโอน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท งบดำเนินงาน หมวดค่าใช้สอย โครงการจัดจ้างเอกชนดูแลรักษาความสะอาด สำนักงานตั้งไว้ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท คงเหลือก่อนโอน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท โอนลด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท คงเหลือหลังโอน ศูนย์ บาท ประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายหมวดอื่นๆ ประเภทค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการตั้งไว้ สองแสนห้าหมื่น บาท คงเหลือก่อนโอน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท หกสิบเก้า สตางค์ โอนลด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คงเหลือหลังโอน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท หกสิบเก้า สตางค์ หมวดค่าวัสดุ ประเภทวัสดุเชื้อเพลิงและหล่อลื่น ตั้งไว้ สองแสนสามหมื่น บาท คงเหลือก่อนโอน หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ โอนลด หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท คงเหลือหลังโอน เจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ หมวดค่าสาธารณูปโภค ค่าไฟฟ้าตั้งไว้ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน หกแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่สิบสาม สตางค์ โอนลด ห้าแสน บาท คงเหลือหลังโอน หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่สิบสาม สตางค์ แผนงานการศึกษา งานบริหารทั่วไปเกี่ยวกับการศึกษา งบบุคลากร หมวดเงินเดือน ประเภทเงินเดือนพนักงาน ประเภทเงินเดือนพนักงานตั้งไว้ สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสองร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน ห้าแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบสอง บาท โอนลด สามแสนเก้าหมื่น บาท คงเหลือหลังโอน สองแสนหกพันสามร้อยห้าสิบสอง บาท ประเภทเงินเพิ่มต่างๆของพนักงานตั้งไว้ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท โอนลด หกหมื่นเจ็ดพัน บาท คงเหลือหลังโอน สองร้อย บาท งานระดับก่อนวัยเรียนและประถมศึกษา งบบุคลากร หมวดเงินเดือน ประเภทเงินเดือนพนักงาน ประเภทเงินเดือนพนักงานตั้งไว้ ห้าสิบแปดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน สิบล้านเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ โอนลด หกล้านห้าแสน บาท คงเหลือหลังโอน สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ประเภทเงินเพิ่มต่างๆของพนักงานตั้งไว้ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สิบสาม สตางค์ โอนลด สองแสนหกหมื่น บาท คงเหลือหลังโอน สามแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สิบสาม สตางค์ ประเภทเงินวิทยาฐานะตั้งไว้ หกล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ โอนลด เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท คงเหลือหลังโอน สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ ประเภทเงินค่าตอบแทนพนักงานจ้างตั้งไว้ สามล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาท ยี่สิบสาม สตางค์ โอนลด สองแสนสองหมื่น บาท คงเหลือหลังโอน สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาท ยี่สิบสาม สตางค์ ประเภทเงินเพิ่มต่างๆของพนักงานจ้างตั้งไว้ สองแสนเก้าหมื่นหกร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ โอนลด สามหมื่นสองพัน บาท คงเหลือหลังโอน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ งบดำเนินงาน หมวดค่าตอบแทน ประเภทค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติราชการอันเป็นประโยชน์แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเภทค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติราชการอันเป็นประโยชน์แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตั้งไว้ หกหมื่นแปดร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท โอนลด สี่หมื่น บาท คงเหลือหลังโอน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หมวดค่าใช้สอย ประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายหมวดอื่นๆ โครงการส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนการสอน การบริหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง สู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งไว้ หนึ่งแสน บาท คงเหลือก่อนโอน หนึ่งแสน บาท โอนลด หนึ่งแสน บาท คงเหลือหลังโอน ศูนย์ บาท โครงการส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่านในสถานศึกษา ตั้งไว้ หนึ่งแสน บาท คงเหลือก่อนโอน หนึ่งแสน บาท โอนลด หนึ่งแสน บาท คงเหลือ ศูนย์ บาท โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษา ตั้งไว้ สิบแปดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบ บาท โอนลด สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบ บาท คงเหลือหลังโอน ศูนย์ บาท หมวดค่าวัสดุ ค่าอาหารเสริม นม ตั้งไว้ สี่ล้านสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท หกสิบ สตางค์ โอนลด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คงเหลือหลังโอน สองร้อยสี่สิบแปด บาท หกสิบ สตางค์ หมวดค่าสาธารณูปโภค ค่าไฟฟ้า ตั้งไว้ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท คงเหลือก่อนโอน ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เก้าสิบสาม สตางค์ โอนลด สามแสน บาท คงเหลือหลังโอน สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เก้าสิบสาม สตางค์ งบลงทุน หมวดค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ประเภทค่าบำรุงรักษาและปรับปรุงที่ดินและสิ่งก่อสร้าง โครงการปรับปรุงอาคารเรียนและอาคารประกอบ ตั้งไว้ สามแสน บาท คงเหลือก่อนโอน สามแสน บาท โอนลด สามแสน บาท คงเหลือหลังโอน ศูนย์ บาท หมวดงานระดับมัธยมศึกษา งบบุคลากร หมวดการเงิน ประเภทเงินเดือนพนักงาน ประเภทเงินเดือนพนักงานตั้งไว้ สิบสองล้านสี่แสนหกพันหกร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน หกล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท หกสิบเก้า สตางค์ โอนลด หกล้านบาท คงเหลือหลังโอน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท หกสิบเก้า สตางค์ แผนงานบริหารงานทั่วไป หมวดงานแผนสถิติและวิชาการ งบบุคลากร หมวดการเงิน ประเภทเงินเดือนพนักงาน ประเภทเงินเดือนพนักงานตั้งไว้ สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยสิบสาม บาท ยี่สิบสาม สตางค์ โอนลด สี่แสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท คงเหลือหลังโอน หกแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท ยี่สิบสาม สตางค์ แผนงานสาธารณสุข งานศูนย์บริการสาธารณสุข งบบุคลากร หมวดเงินเดือน ประเภทเงินเดือนพนักงาน ประเภทเงินเดือนพนักงานตั้งไว้ สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ บาท คงเหลือก่อนโอน สี่แสนห้าหมื่นห้าร้อยสามสิบ บาท โอนลด หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท คงเหลือหลังโอน สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบ บาท แผนงานการพาณิชย์ โรงงานโรงฆ่าสัตว์ งบบุคลากร หมวดเงินเดือน ประเภทเงินเดือนพนักงาน ประเภทเงินเดือนพนักงานตั้งไว้ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท คงเหลือก่อนโอน เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท โอนลด ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท คงเหลือหลังโอน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท รายละเอียดปรากฏตามบัญชีโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่แนบที่แนบมาพร้อมนี้ เหตุผลเพื่อให้มีครุภัณฑ์ในการปฏิบัติงานที่เพียงพอและเหมาะสม จึงจำเป็นต้องโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปตั้งจ่ายรายการใหม่เพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ดังกล่าว ซึ่งการโอนเงินงบประมาณครั้งนี้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่น ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมวด สี่ ข้อ ยี่สิบเจ็ด จึงเรียนมาโปรดนำเสนอสภาเทศบาลเมืองศรีราชาเพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านรองประพัฒน์ เอ่อมีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายหรือสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีต่อไปผมจะขอมติที่ประชุมนะฮะเอ่อก่อนจะลงมติขอเชิญท่านเลขานับองค์ประชุมหน่อยครับ
สิบเจ็ดค่ะ วันนี้ขาดท่านวสันต์เกิดสวัสดิ์นะคะ
วันนี้สิบเจ็ดท่านนะครับ ต่อไปผมจะขอมตินะฮะสมาชิกท่านใดอนุมัติให้โอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ตามญัตติที่ สี่จุดสองจุดหนึ่ง โปรดยกมือขึ้นครับ
สิบหกค่ะ
สิบหก ถือว่าเป็นเอกฉันท์นะฮะ ประธานงดออกเสียงครับ เอ่อก็เป็นนั้นว่าสรุปว่าสภาเทศบาลเมืองศรีราชา มีมติอนุมัติให้โอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ตามญัตติที่ สี่จุดสองจุดหนึ่ง ด้วยคะแนนเสียง สิบหกต่อศูนย์นะฮะ งดออกเสียงหนึ่งเสียงครับ ต่อไปเป็นญัตติที่ สี่จุดสองจุดสอง ญัตติขออนุมัติการเงินรายจ่ายตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรณียังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพัน แผนงานเคหะและชุมชน งานกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล งบลงทุน หมวดค่าครุภัณฑ์ประเภท ครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่ง ค่าจัดซื้อรถยนต์สุขาเคลื่อนที่จำนวนหนึ่งคัน และครุภัณฑ์ก่อสร้างค่าจัดซื้อรถยนต์กวาดดูดฝุ่นจำนวนหนึ่งคัน ผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้เสนอเชิญครับ เชิญครับท่านนายก
ขออนุญาตครับ ครับกราบเรียนท่านประธานสภาท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมขอเสนอญัตติเพื่อขออนุมัติการเงินรายจ่ายงบลงทุนหมวดค่าครุภัณฑ์ประเภทครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่งและครุภัณฑ์ก่อสร้างกรณีที่ยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพัน โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้หลักการขออนุมัติการเงินรายจ่ายตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรณีที่ยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันและมีความจำเป็นต้องจ่ายเงินนี้ต่อไปอีกจำนวนสองรายการคือ แผนงานเคหะและชุมชนงานกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล งบลงทุนหมวดค่าครุภัณฑ์ประเภทครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่ง ค่าจัดซื้อ รถยนต์สุขาเคลื่อนที่หนึ่งคันเป็นเงินหกล้านห้าแสนบาทและครุภัณฑ์ก่อสร้างค่าจัดซื้อรถยนต์กวาดดูดฝุ่นจำนวนหนึ่งคันเป็นเงินสิบห้าล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท เหตุผลเพื่อให้มีครุภัณฑ์ในการปฏิบัติงานที่เพียงพอและเหมาะสมเพื่อบริการประชาชนให้เกิดความสะดวกลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้รวดเร็วลดความเสี่ยงของบุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่ จึงมีความจำเป็นจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์ดังกล่าวแต่ในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบวิธีครุภัณฑ์จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร จากระยะเวลาที่เหลืออยู่คาดว่าไม่สามารถดำเนินการก่อหนี้ผูกพันได้ภายในงบประมาณจึงจำเป็นต้องขออนุมัติการเงินกรณีที่ยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันเพื่อดำเนินการต่อไปในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยหลักการและเหตุผลดังกล่าวจึงขอเสนอญัตติต่อสภาเทศบาลขออนุมัติการเงินกรณียังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมหมวดที่ห้า การการเงินข้อที่ห้าสิบเก้าในกรณีที่ไม่ได้ที่มีรายจ่ายหมวดค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันแต่มีความจำเป็นต้องใช้เงินนั้นต่อไปอีกให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรายงานขออนุมัติการเงินต่อสภาท้องถิ่นได้อีกไม่เกินระยะเวลาหนึ่งปีจึงเรียนมาเพื่อเอ่อให้สภาพิจารณาอนุมัติต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านนายก เอ่อมีสมาชิกท่านใดจะสอบถามหรือว่าอภิปรายเพิ่มเติมบ้างไหมครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีต่อไปผมจะขอมตินะฮะ ก่อนที่จะขอมติขอขอเชิญท่านเลขานับองค์ประชุมอีกครั้งหนึ่งครับ เจ็ดเท่าเดิมนะครับ ต่อไปผมจะขอมตินะฮะ มีสมาชิกท่านใด อนุมัติให้โอนให้การเงิน ตามญัตติที่ สี่จุดสองจุดสอง โปรดยกมือขึ้นครับ
สิบหกค่ะ
สิบหก นะฮะ ถือว่าเป็นเอกฉันท์นะฮะ ประธานงดออกเสียงครับ สรุปว่าสภาเทศบาลเมืองศรีราชามีมติอนุมัติให้การเงินตามญัตติที่ สี่จุดสองจุดสอง ด้วยคะแนนเสียง สิบหกต่อศูนย์นะฮะ งดออกเสียงหนึ่งเสียง ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ห้าเรื่องอื่นๆ มีสมาชิกท่านใดจะเสนอเรื่องอะไรบ้างไหมครับ ไม่มีนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านที่เข้าร่วมประชุม คณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนการงานทุกท่านนะครับ ขอปิดประชุมครับ